ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ให้เสียงภาคไทยโดย ท่านนายก พื้นที่ของนรกมีตัวตนอยู่จริงภายในเกม ซาทิสฟาย ผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นต่างก็มองนรกเป็นดินแดนแห่งหนึ่งไม่ใช่เพียงแต่นามธรรม แต่ว่าจุดแตกต่างของนรกนั่นก็คือ บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่เก็บเลเวลในระดับสูง หรือไม่ก็เป็นดินแดนต้องห้ามที่ไม่มีใครสามารถจะเอื้อมถึง ความเข้าใจของทีมสำรวจเองก็ไม่ต่างจากนั้นไปสักเท่าไหร่ คนเหล่านี้ต่างก็เข้าใจว่านรกที่เป็นนามธรรมและนรกจริงๆของซาทิสฟายนั้นเป็นสองสิ่งที่ต่างกันออกไป แต่ว่าประสบการณ์ที่อยู่เบื้องหน้าตอนนี้กำลังทำให้ทุกๆคนนั้นต้องเปลี่ยนความคิด นรกไม่ได้เป็นแค่ดินแดนสำหรับเก็บเลเวลซึ่งมีสัตว์อสูรและอสูรที่แข็งแกร่งอยู่อาศัยด้วย และมันก็ไม่ได้เป็นดินแดนสำหรับให้จอมอสูรเอาไว้ปกครอง นรกก็คือนรกที่พวกมันเคยเข้าใจ พวกมันในที่นี้หมายถึงทีมสำรวจนะครับ นรกนั้นเป็นทั้งจุดเก็บเลเวลและนรกในนามธรรม สภาพแวดล้อมที่นี่ยากแก่การดำรงชีวิต แถมมันยังเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ต่อให้ไม่มีอสูรคอยกลูเข้ามาโจมตีใส่ แต่พวกเขาจะดำรงชีวิตได้นานสักแค่ไหนกันเชียว ฉากเบื้องหน้าของทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสายลมที่พัดปะทะผิว พื้นดินที่เท้าเหยียบย่ำ เสียงแผดที่ดังทะลุแก้วหู และมวลอากาศที่ไหลซึมผ่านปอดเข้าไป ทั้งหมดน่าขยะแขยงโดยไม่มีข้อยกเว้น เพียงแค่ยืนหายใจอยู่เฉยๆ ร่างกายก็ยังกรีดร้องไปด้วยความเจ็บปวด นั่นเป็นเพราะโลกใบนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากความชั่วร้าย เฮ้ย คิดว่าฉันจะกลายเป็นบ้าไปซะแล้ว ว้าย พระจันทร์เต็มดวงกึ่งกลางท้องฟ้า ยาวยักษ์สีแดง ตอนนี้มันกำลังหมุนวนท่ามกลางความมืด โดยมีตานับพันเฝ้ามองลงมา ปอนบ่นพึมพำขณะจ้องท้องฟ้าที่น่าสยดสยองของค่ำคืนที่อยู่ภายในนรก นั่นคือความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้ง หากว่าเรกัสไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดชั่วการเดินทาง หากว่าแวนเนอร์ไม่คอยกระตุ้นพวกพ้อง หากจิสึกะไม่คอยยิงลูกศรที่เฉียบคม หากรูบี้ไม่คอยห่อหุ้มพวกเขาเอาไว้ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อบอุ่น และหากแผ่นหลังของยูราเกิดทรุดลงแม้แต่วินาทีเดียว ปอนคงจะถูกความชั่วร้ายที่อยู่รอบๆกลืนกินไปนานแล้ว ตัวเขาพร้อมที่จะหนีออกจากที่นี่โดยเร็ว โดยไม่เกี่ยงวิธีการ ไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมา ต่อให้ต้องแลกกับความตายที่แสนเจ็บปวดสักหนึ่งครั้ง ปอนก็ยอม แม้จะมีวิธีที่ไม่ต้องตายแต่หนีได้ช้ากว่าก็เถอะ สภาพแวดล้อมของนรกขุมหลักยี่สิบรุนแรงมากถึงเพียงนั้น ภูมิประเทศประหลาดซึ่งทำให้เวียนหัวทุกๆครั้งที่หันมองไป เสียงแหกปากที่น่าสยดสยองที่สามารถทะลวงเข้าในโสตประสาททั้งที่ใช้มืออุดหูไว้ทั้งสองข้าง พื้นที่เหยียบแล้วสั่นระลิกไปทั้งตัว กลิ่นเหม็นบัดซบที่ยากจะทำใจยอมรับมัน และอากาศสุดระยำซึ่งทำให้อาหารดูเหมือนกับว่ามันจะเน่าที่อยู่พริบตาที่นำออกมาถือ ปอนพบว่าจิตใจของตัวเขาเปราะบางจนต้องหาบางสิ่งเพื่อทำการยึดเหนี่ยว อันที่จริงสติของเขาถึงขีดจำกัดหลังจากเดินทางไปได้เพียงแค่ห้าวันเท่านั้น หลังจากนั้นเขานึกถอดใจและอยากจะยอมแพ้วันละหลายสิบครั้ง ปัจจุบันพวกตนเดินทางสำรวจมาถึงวันที่เก้าแล้ว แต่ว่าปอนรู้สึกราวกับตัวเองตอนนี้กำลังจะกลายเป็นบ้า ทุกครั้งที่ปอนทำสีหน้าแย่ๆแวนเนอร์จะยั่วยุว่าตัวเขานั้นเป็นไอ้ขี้ขลาด แต่ก็น่าแปลกจริงๆ ในพักหลังอยู่ๆแวนเนอร์ก็กลายเป็นคนที่ไม่พูดไม่จาไปอีกคนหนึ่ง เขาเอาแต่ก้มหน้าจ้องมองพื้นดินที่สั่นไหวไปมา ไม่กล้าที่จะแหงนมองท้องฟ้า เป็นราวกับว่า กลัวว่าตัวเองจะกรีดร้องออกมาหากว่าเผลอสบตากับดวงจันทร์ขุมนรก แล้วก็มีเสียงกลืนน้ำลายของเหล่าสิบวีรชนทุกคน สิบวีรชนผู้ก่อตั้งอาณาจักรโอเวอร์เกียร์รวมไปถึงรูบี้ ไอเบลิน เซตนอต ไลโอล่า และโคก สามแม่ทัพแห่งสามแม่ทัพและโอเอซิสแห่งวาฮัลล่า ปาดซีชาติเฮสเตอร์ อริยดาบคอเกล เหล่านี้ต่างก็เป็นหัวกะทิเพียงไม่กี่คนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในภารกิจสำรวจครั้งนี้ สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเป็นสิ่งที่ จะต้องทำการรวมใจ แต่ว่าถึงทำไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะสงบปากสงบคำเพื่อทำการเก็บแรงและรักษาสภาพจิตใจให้คงอยู่ ไม่มีใครรู้ว่านานแค่ไหน และอีกเมื่อไหร่ที่จะได้พบปะและปะทะกับอสูร โอเอซิสที่ได้รับการแจ้งเตือนถึงความน่ากลัวของสัตว์อสูรที่อยู่ในขุมนรกหลัก ยี่สิบสาม เริ่มประหม่าจนกระทั่งต้องกัดเล็บ มันเป็นคำเตือนจากฝักดาบราชาไร้พ่าย ในเวลาเช่นนี้ เจ้าต้องทำอะไรสักอย่าง ข้าไม่ได้ปรารถนาให้เจ้าไร้พ่าย แต่ว่าข้า ข้าทนไม่ได้ที่เห็นเจ้ายอมจำนนต่อความตายอย่างน่าสมเพชเช่นนี้ นี่ นายมันไม่ใช่มนุษย์เหมือนฉันสักหน่อย นี่ เออเออ เข้าใจแล้ว อย่าขยับละ เดี๋ยวดาบหลุดออกมานะ ฉันเข้าใจแล้ว ก็ไม่ได้ตั้งใจจะตายสักหน่อย โอเอซิสนะฮะที่เป็นผู้สืบทอดของราชาไร้พ่ายนะฮะ เพราะว่าได้ฝักดาบมาทุกคนกำลังพูดในใจกับราชาไร้พ่ายสื่อสารกันอยู่เนาะ โอเอซิสสืบทอดวิชาดาบราชาไร้พ่ายมาบางส่วน กล่าวอีกนัยหนึ่ง เขาได้รับพลังที่ไม่คู่ควรกับตัวเองเลย และนั่นทำให้บทลงโทษเกิดขึ้นทุกครั้งที่ทำผิดพลาดไป เมื่อใดก็ตามที่โอเอซิสตาย ฝักดาบราชาไร้พ่ายจะลงโทษและบังคับให้ล็อกเอาท์ หลังจากนั้นก็จะไม่สามารถเข้าเกมได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นที่อยู่บนโลกทุกคนมีโอกาสตายได้สองครั้งต่อวัน แต่สำหรับโอเอซิสกลับมีโอกาสเพียงครั้งเดียว ในตอนแรก เจ้าไม่ใช่แบบนี้นี่ บทลงโทษของฝักดาบถือกำเนิดขึ้นทุกครั้งในตอนที่โอเอซิสถูกฆ่าตายสองครั้งติดๆในสงครามร่วมกันกับจักรวรรดิสหรัน เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นตระหนกให้กับเจ้าตัวไม่น้อย เพราะว่านั่นเป็นครั้งแรกที่ตัวเขาเผชิญกับความตายสองครั้งติดๆกัน และเมื่อถูกฝักดาบมอบบทลงโทษเพิ่มเติม จิตใจของตนก็ยิ่งแตกสลาย เขากลับกลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวไปพักหนึ่งด้วยคำว่าเกรง เกรงว่าหากตนเสียชีวิตมากยิ่งขึ้น บทลงโทษของฝักดาบจะยิ่งรุนแรงขึ้นจนถึงจุดที่ตัวเองทนต่อไปไม่ได้ สำหรับโอเอซิส ความตายแต่ละครั้งน่ากลัวไม่ต่างจากโลกความเป็นจริง เรา เราไม่อยากตาย ความแข็งแกร่งและสภาพจิตใจไม่ใช่ของที่อยู่คู่กันเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แรงเกอร์มือใหม่ที่มีสภาพจิตใจที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร โอเอซิสหวนนึกถึงคำพูดของยูราก่อนจะออกเดินทางมาจากปราสาทผลึกดำ พวกเราจะไม่กลับไปโลกกึ่งกลางจนกว่าจะถึงนรกขุมที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อให้พวกคุณขอร้องอ้อนวอน แต่ฉันจะไม่เปิดเกตส่งใครหน้าไหนกลับไปทั้งนั้น เตรียมใจไว้ให้ดี กล่าวกันว่านรกที่แท้จริง เริ่มต้นหลังจากขุมที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้ว ยูราประเมินเอาไว้ว่ามนุษย์จำเป็นจะต้องทำความเคยชินกับนรกขุมที่ ยี่สิบเอ็ด เอาไว้ นั่นก็เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรที่กำลังจะมาถึง เป็นการออกเดินทางที่ไม่มีจุดให้ย้อนกลับ แต่เมื่อมาถึงนรกขุมที่ ยี่สิบสาม ทีมสำรวจกลับเหลือสมาชิกแค่ราว ยี่สิบ คน นี่ขนาดว่าเริ่มจากปราสาทผลึกดำในนรกขุมที่ ยี่สิบห้า จากบรรดาสมาชิกที่มีกว่า สามร้อย คนที่ลอเอลได้คัดเลือก มีจำนวนไม่น้อยถูกสัตว์อสูรเหยียบตายระหว่างเดินทางข้ามนรกสองขุม และอีกจำนวนหนึ่งได้หนีไปเนื่องจากไม่อาจจะทนต่อความหวาดกลัวได้ไหว สภาพแวดล้อมรุนแรงกว่าที่ทุกๆคนจินตนาการเอาไว้ สถานการณ์ตอนนี้จึงดำเนินการมาถึงจุดปัจจุบัน ในขณะที่สมาชิกทีมสำรวจคนอื่นๆเริ่มมีจิตใจอ่อนล้า สมาธิของโอเอซิสกลับยิ่งฮึกเหิมขึ้น จุดหมายของทุกๆคนอยู่ไม่ไกล แค่ผ่านประตูนรกอีกเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น ขอเพียงแต่ฝ่าขุมนรกที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสอง ไปให้ได้อย่างราบรื่น ในวินาทีที่เดินทางมาถึงจุดหมาย ทุกคนที่นี่จะได้รับมอบหมายตำแหน่งสำคัญ และกลายเป็นผู้ที่มีบทบาทหลักในชัยชนะของฝ่ายมนุษย์ โอเอซิส ก็ต้องการที่จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วย การจะให้มายอมแพ้ในตอนนี้ ขณะโอเอซิสกำลังเตรียมใจให้กับพวกพ้องในกลุ่ม นี่ ยูรา เธอไหวหรือเปล่าเนี่ย เป็นเสียงกระจ่างใสที่ไม่เหมาะกับบรรยากาศอ่อนเพลียเลยสักนิด ไม่ใช่ใครนอกจากจีสึกะ ผู้เล่นที่ครอบครองสอนปราบมาร เธอสวมพลังที่คล้ายกับอำนาจศักดิ์สิทธิ์เอาไว้รอบแขนขวา และดูเหมือนจะเป็นอิสระจากความชั่วร้ายที่อยู่ภายในนรก เจสกะไม่ถูกรบกวนโดยสภาพแวดล้อมที่หนักหนาสาหัสเหมือนกับคนอื่น แววตายังคงคมชัดและแน่วแน่ อืม แน่นอน ยูราตอบกลับอย่างสงบนิ่ง ดูเหมือนกับว่าผู้ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากนรกล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสุดพิเศษ ฉัน ฉันก็ยังไหว รูบี้ตอบกลับอย่างขึงขัง นี่คือความสง่างามของนักบุญหญิง กลุ่มคนที่ถูกเรียกว่าเหล่าสาวๆของกริดคือความหวังสำคัญในทีมสำรวจ คอเกลเองก็ปิดปากเงียบ แต่นั่นคงจะเป็นเพราะตัวเขาไม่แยแสมากกว่า ไม่ใช่เพราะว่ากำลังประสบกับปัญหาอยู่ อีกคนที่น่าสนใจก็คือเฮสเตอร์ จิตใจของตัวเขาเข้มแข็งขึ้นอย่างมากในฐานะจักรวรรดิแห่งวงการ อีสปอร์ต ประสบการณ์ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดัน เฮ้เขาน่ะซึมซับมันมานานหลายปีแล้วล่ะ กล่าวกันว่ามีช่วงหนึ่งที่เฮสเตอร์ต้องเก็บตัวเงียบด้วยความอับอาย หลังจากตกเป็นเหยื่อของนักปฏิบัติการล่าคลาสลับของผู้เล่นคลาสทั่วไป แต่ดูเหมือนกับว่าในตอนนี้จะสามารถรักษาบาดแผลทางใจจนกระทั่งหายดีแล้ว โอเอซิสเริ่มมีความหวังขณะเห็นสีหน้าของกลุ่มคนที่ยังพอรับไหว จึงได้ตะโกนออกไปอย่างฮึกเหิม ผมเองก็ยังไหวครับ อืม <laughs> หวังว่าอาเรสคงไม่ได้มีแต่ชื่อหรอกนะ เจสสิก้าตอนนี้หัวเราะในลำคอ เธอนั้นกำลังจิกกัดสามแม่ทัพที่อ้างตนว่าเป็นแขนซ้ายแขนขวาของอาเรส แม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพวาล่าลัก เขานั้นเป็นคนหยิ่งทรนงและเชื่อมั่นในฝีมือตัวเอง แต่ปัจจุบันกลับต้องสงบเสงี่ยมเมื่ออยู่ต่อหน้าถ้อยคำของเจสสิก้า ตอนนี้เขากำลังละอายใจ ในตอนนี้ลำพังการหายใจก็ยังทำได้อย่างยากลำบาก ตรงกันข้ามกับการเป็น ตรงกันข้ามกับการเป็นแบบอย่างให้กับเด็กใหม่นะหมายถึงก็หมายถึง โอเอซิส นะฮะ โอเอซิส นี่คือเด็กใหม่ของกองทัพวาล่านะ ตัวเขากลับเป็นได้เพียงแค่ภาระของคนอื่นๆ นี่สีหน้าดูไม่ดีเลยนะ นายไหวไหมเนี่ย เออ เชิญหัวเราะเยาะให้หนำใจเลยเว้ย ลักที่ปิดปากเงียบมาตลอดหันไปตอบโต้กับคำพูดของคอเกล ไม่ใช่เพราะว่าตัวเขานั้นเกลียดชังคอเกลมาก แต่เป็นเพราะศักดิ์ศรีของตัวเขาถูกทำให้ระคาย ในอดีตเขาพยายามกีดกันการเก็บเลเวลของคอเกลด้วยทุกๆวิถีทาง แต่ปัจจุบันกลับถูกคอเกลนั้นเป็นห่วงเป็นใย นั่นไม่ใช่สิ่งที่มันควรจะเกิด ส่งผลทำให้ตัวเขาตอบโต้ไปโดยอัตโนมัติ แต่ก็ไม่ได้เกิดจากความรู้สึกลึกๆของเจ้าตัว คอเกลเดินผ่านและกล่าวอย่างเย็นชา ฉันไม่เคยหัวเราะเยาะใคร ฮึ เชิญพูดไปเถอะ ยูราตอนนี้ลุกขึ้นยืนและประกาศจบช่วงเวลาพักเหนื่อย ลักที่มองตามแผ่นหลังคอเกลเดินเข้าไปใกล้ยูราและส่งเสียงสบถ ตัวเขาสบถกับตัวเองด้วยความหงุดหงิด ยิ่งเมื่อนำตัวเองไปเทียบกับคอเกล ลักก็ยิ่งหัวเสีย เพราะว่าตัวเขาเคยหัวเราะเยาะคอเกลในตอนที่อีกฝ่ายนั้นกลายเป็นอริยดาบและถูก reset level จนกระทั่งเหลือหนึ่ง เฮ้บ้าจริง ลองพยายามดูสักตั้งก็ได้ปะ ยิสกาเองก็มีเหตุผลที่ต้องมาถากถางลักโดยนำไปเปรียบกับโอเอซิส เธอต้องการจะกระตุ้นให้อีกฝ่ายฮึดสู้ ด้วยการทำให้ตระหนักว่ากำลังจะถูกโอเอซิสแซงหน้าไป ตัวเขาที่ปลุกความกระหายเฮือกสุดท้ายขึ้นมาได้ แสดงฝีมือที่ยอดเยี่ยมให้ทุกคนได้เห็น แม้แต่จิสกะก็ยังออกปากชม อืม ต้องแบบนี้สิ นี่คือลักที่ฉันรู้จัก ลักที่ทำตัวหยิ่งผยองเหมือนกับเฮ้า ไม่ใช่ลักที่น่าสมเพชยิ่งกว่าเฮ้าหรอกนะ เฮ้อ อย่าเอาฉันไปเทียบกับไอ้ขี้ขลาดที่ไม่กล้าแม้แต่จะสมัครเข้าร่วมทีมนะเว้ย เฮ้าน่ะมาสมัคร แต่ว่าลอเอลก็ปฏิเสธนะ ฮะ ทำไมถึงปฏิเสธล่ะ ลอเอล รับเฮสเตอร์มานี่ ไม่ใช่ว่าพวกนายสนิทกันหรอกหรือไง อืม เขาถูกส่งเข้ามาเพื่อเกลี้ยกล่อมราชาดากเนียนน่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ปัจจุบันคนที่จิตใจห่อเหี่ยวไม่หลงเหลืออยู่อีกแล้ว ทีมสำรวจเดินฝ่ากองทัพสัตว์อสูรด้วยความสามัคคีและฮึกเหิม ต้องขอขอบคุณยูรา ยิสกา ลูบี้ และคอเกลที่ทำตัวเป็นแบบอย่าง รวมไปถึงโอเอซิสที่ยังกระตือรือร้นกว่าใครๆ คนอื่นๆจึงต่างพากันมีไฟและหันมาร่วมมือกัน นอกจากนั้นแรงฮึดของแม่ทัพวันฮาร่ายังปลุกใจให้สมาชิก Overgeared คนอื่นๆได้ตื่นขึ้นเช่นกัน บอลเอาชนะความเจ็บปวด ส่วนเวนเนอร์นั้นเอาชนะความกลัว เมื่อมีเรกัสเข้ามาร่วมพวก พวกเขาต่างผนึกกำลังและทำ combo ที่มีประสิทธิภาพสูง กวาดล้างสัตว์อสูรด้านหน้าเป็นรูปทรงกลวย ทุกครั้งที่ดาบของพิกซอสสาดประกายแสง สัตว์อสูรหลายสิบพลันกลายเป็นแสงสีเทา โดยที่ไม่ทราบสาเหตุการตายของตัวเอง ยูเฟอร์มินา เซตนอต และลาเอล่าถล่มศัตรูเป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนทรราชโหมบุกราวกับคลื่นทะเลถาโถม ทุกครั้งที่คริสเหวี่ยงดาบและสร้างพลังทำลายระดับยกภูเขาทุ่ม ร่างของสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนด้านหน้าตอนนี้พลันระเบิดกลับกลายเป็นโกโก้คัน อ่าสุดยอดเลยสมกับเป็นพี่ใหญ่ของพวกเรา อืม พวกเราเองก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะ แอเวลิน โคกและโอเอซิสต่างก็แสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาต่างไล่เก็บกวาดสัตว์อสูรโดยการปิดกั้นเส้นทางการหลบหนีของกลุ่มที่แตกฮือ เป็นเพราะสูญเสียแม่ทัพ ในขณะเดียวกัน ทันทีที่กลุ่มอสูรกลุ่มใหม่ปรากฏกาย พวกมันล้วนถูกลอบสังหารโดยเฟกเกอร์ในชั่วพริบตา ปิดท้ายด้วยการเก็บกวาดจากจิสึกะ เธอโปรยหาฝนธนูที่ทรงพลังลงมาจากฟากฟ้า ยูราและคอเกลคอยเป็นแกนนำในการปะทะกับกองทัพหลักของอสูรเสมอ เมื่อมีรูบี้คอย buff และ heal จากทางด้านหลัง ทุกคนต่างค่อยๆย่างกรายเข้าไปด้านหน้าโดยปราศจากความหวั่นเกรง ต่างคนต่างช่วยกันแสดงพลังของมนุษย์ให้นรกได้ประจักษ์ นี่เฮสเตอร์ ถอยกลับมาก่อน นายจะลุยเป็นแนวหน้า นายจะลุยเป็นแนวหน้าทำไม ในเมื่อเชี่ยวชาญเวทมนต์อะ ตายไปแล้วทุกคนเฮสเตอร์ โชคไม่ดีนักเฮสเตอร์นั้นได้ตายหาไปกลางทาง แต่ว่าความฮึกเหิมของทุกคนก็ไม่ได้ลดลงไปแม้แต่น้อย ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น ทีมสำรวจเตรียมตั้งค่ายในนรกขุมที่ ยี่สิบสอง ด้วยสีหน้าแววตาที่สดใสกว่าในตอนแรกเป็นอย่างมาก อีกเพียงแค่ก้าวเดียว คนเหล่านี้จะเข้าใกล้ความสำเร็จที่กริดและผู้ส่งสารเคยทำเอาไว้ นรกขุมที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามการสำรวจครั้งนี้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับผู้ปกครองขุมนรก แตกต่างไปจากเมื่อครั้งที่กริดลงมาสำรวจ ระดับความยากของทีมสำรวจในปัจจุบันต่ำกว่ามาก เป็นเพราะไม่ต้องต่อสู้กับจอมอสูรเลย ยูรามองเห็นถึงประเด็นนี้จึงมองว่าแผนการสำรวจสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ มันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งเมื่อพิจารณาว่าผู้เล่นทั่วไปสามารถลงมาถึงนรกขุมที่ ยี่สิบสอง ทั้งที่ผลข้างเคียงทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างน้อยๆ พวกเขาก็จะมีบทบาทสำคัญในมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูร ยูราตอนนี้ได้ไปอธิบายกับพวกพ้องที่กำลังช่วยกันสร้างค่าย เป้าหมายของพวกเราคือการรอดชีวิตในนรกขุมที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ได้เป็นเวลานาน ฉันวางแผนเอาไว้ว่าพวกเราจะเก็บตัวอยู่ที่นี่จนกว่ามหาสงครามและระหว่างมนุษย์และปีศาจจะเริ่มขึ้น ระหว่างนั้นพยายามเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด นี่ แล้วสงครามจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่เหรอ ใครจะรู้ล่ะ เป็นได้ทั้ง สองสาม วันข้างหน้า หรือว่าอีก สองสาม เดือนถัดไป ถ้าเป็นแบบนั้น <laughs> อาหารไม่พอแน่อาหารส่วนใหญ่เตรียมมาก็เน่าหมดแล้วด้วย พวกเราจะแวะพักที่เขตเป็นกลางเพื่อเติมเสบียง ระหว่างนั้นฉันสามารถกลับโลกมนุษย์ได้ตามลำพัง พวกเราจะยื้อได้นานถึง สี่สิบ นาทีโดยไม่มีเธอได้ยังไงนะ ไม่ ห้ามกลับไปคนเดียวเด็ดขาดเลย ปอน นายนี่ทำตัวน่ารังเกียจเกินไปแล้ว นายไม่ใช่คู่แข่งของฉันอีกต่อไป ผมก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนพูดนะประโยคนี้ แต่ไม่น่าจะใช่อ่ายูล่าพูดนะทุกคน นายเหรอไปคู่แข่งของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เป็นเพราะไม่มีผมบนหัว เกิดเลยไม่มียางอายไปด้วยหรือไง อ๋อ ลีโอนาร์โดหัวล้านเป็นคนพูดกับปอนเมื่อกี้ สมาชิกโอเวอร์เกียร์ยังคงคึกคักเหมือนกับวันแรกที่ลงมาถึงนรก จากนั้นความฮึกเหิมของพวกตนมีอันต้องห่อเหี่ยวลงอีกครั้งหลังจากผ่านไปเพียงแค่ครึ่งวัน เฮ้ย บ้าจริงเว้ย อสูรภายในนรกขุมที่ยี่สิบสองแข็งแกร่งพอๆกับบอสพิเศษที่อยู่บนโลกกึ่งกลาง เมื่อไม่มีใครล้มพวกมันได้ จำนวนสัตว์อสูรภายในขุมนรกก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อระยะเวลาผ่านพ้น ถึงขีดจำกัดแล้วสินะ ในที่สุดพวกตนก็จะได้เป็นอิสระจากการเหน็ดเหนื่อยที่แสนยาวนาน ขณะใครบางคนเตรียมใจที่จะตาย ติ้ง เทพโอเวอร์เกียร์กริดกำลังเขียนมหากาพย์หน้าที่สิบสาม ข้อความโลกได้ปรากฏขึ้น หลังจากมหากาพย์สั้นกระชับได้จบลง ข่าวการถือกำเนิดของคลาสเทวตำนานแรกของโลก ก็ได้ทำให้สมองของสมาชิกทีมสำรวจเกิดการตื่นตัว Do, do, do you know God Kid? คนแรกที่ตอบสนองก็คือพิกซอส หลังจากนั้นยูรา จิสกะ รูบี้ คอเกล และชาวโอเวอร์เกียร์ คนเหล่านี้ต่างค่อยๆฟื้นฟูความฮึกเหิมและแรงจูงใจที่ห่อเหี่ยวให้กลับคืน ต่างคนต่างยกอาวุธที่เคยถืออย่างอ่อนแรง และใช้สิ่งนั้นเข่นฆ่าสัตว์อสูรอย่างเอาเป็นเอาตาย นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป มนุษย์กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง พวกเขาต่างไล่บทขยี้ความชั่วร้ายด้วยแรงใจที่ไม่มีใครรู้ว่าไปเอามันมาจากที่ไหน ฝ่ายอสูรล้มตายเป็นใบไม้ร่วง ช่างน่าตลกจริงๆ กริดมักเป็นแบบนี้เสมอ เขาจะโผล่ออกไปในช่วงเวลาที่สมาชิกกิลด์ต้องการมากที่สุด คอยสนับสนุนและช่วยเหลือทุกคนให้พลิกกับกระแสสงคราม และนั่นเป็นเหตุผลที่กิลด์โอเวอร์เกียร์มีทุกวันนี้ได้ ในที่สุด วันถัดมา ขณะที่กริดกำลังนอนหลับพักผ่อน ทีมสำรวจได้เดินทางมาถึงนรกขุมที่ สิบเอ็ด แล้ว ในวินาทีนี้ พวกเขาทุกคนล้วนพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าแต่ละคนคู่ควรกับบทบาทที่สำคัญในมหาสงครามระหว่างมนุษย์และอสูรที่กำลังจะมาถึง เป็นการโหมโรงก่อนที่ช่วงเวลาแห่งการดิ้นรนเอาตัวรอดที่แท้จริงจะเริ่ม นี่คือบทนำของเหล่าวีรบุรุษลับๆผู้ร่วมกอบกู้โลกไปพร้อมๆกันกับกิจ